สวัสดีครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวในนามสมมุตินะครับ ผมชื่อเก้งครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มันเกิดขึ้นจริงจากประสบการณ์ของผมเองครับ ผมจึงขอใช้นามสมมุติทั้งหมดนะครับ ผมเองยังเรียนมหาลัยอยู่นะครับ ในทุกๆวันที่เป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะช่วยพ่อแม่ที่สวนยางตามประสาเด็กบ้านนอกแหละครับ อาจจะมีขี้เกียจไปบ้าง แต่จะให้ทำยังไงได้ล่ะครับ ก็ครอบครัวของผมมีฐานะค่อนข้างจน แต่ก็ไม่ถึงกับยากจน ยากลำบากอะไรมากนัก เรามันลูกชาวสวนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง อะไรได้เงินก็ต้องทำหมดจริงไหมล่ะครับ นี่เป็นเรื่องราวจากชีวิตจริงของผมทั้งหมดเลยครับ ชีวิตของผมโตมาในสวนยางเลยนะครับ เรียกได้ว่าสวนยางเป็นที่วิ่งเล่นของผมเลยก็ว่าได้ แต่พ่อกับแม่ของผมนี่สิครับ เขาลำบากกว่าผมหลายเท่าตัวมาก เพราะตั้งแต่ผมจำความได้ ผมก็เห็นพ่อกับแม่เข้าสวนกรีดยางตั้งแต่ตีสามมาโดยตลอด เพราะความขยันของพ่อกับแม่จึงทำให้ผมอยู่สบายครับ และจู่ๆชีวิตก็พลิกผันของผมเกิดขึ้นครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ราคายางตกต่ำมากๆ ทำให้สวนยางของพ่อไม่เห็นกำไรเลย เรียกได้ว่าขาดทุนเลยล่ะครับ และเป็นช่วงที่ผมกำลังเข้ามหาลัย จึงทำให้มีค่าใช้จ่ายมากขึ้น แต่ด้วยความที่ผมเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์มาตั้งแต่ต้น จนผมมีเงินเก็บอยู่บ้าง พอที่จะช่วยพ่อกับแม่เป็นค่าเล่าเรียนของผมได้บ้าง แต่ยังดีนะครับ ช่วงที่รอมหาลัยเปิด ผมก็ได้ออกไปหารับจ้างกรีดยางที่สวนอื่น เพื่อที่จะได้นำเงินมาใช้ เอาไว้ใช้จ่ายจิปาถะในช่วงที่เปิดเทอม และอาจจะไว้ช่วยแม่ได้บ้าง เล็กๆน้อยๆก็ยังดี พอช่วงที่มหาลัยใกล้เปิด ผมก็ต้องเตรียมตัว ซื้อชุดนักศึกษาและของใช้ส่วนตัวอีกหลายอย่าง เพราะการเข้ามหาลัยใหม่ๆ ค่าใช้จ่ายก็ต้องเยอะเป็นธรรมดา แต่ด้วยความที่ผมเป็นคนประหยัด ผมจึงไม่ต้องขอเงินพ่อกับแม่ใช้มากนัก และหลังจากที่มหาลัยเปิดเทอม ไปได้สักพักหนึ่ง พ่อก็บ่นๆกับแม่ว่า ปีนี้ผลผลิตจากยางขายไม่ได้ราคาเอาซะเลย แถมที่บ้านของเรายังมีหนี้สินที่ต้องใช้อีก ไหนจะหนี้ธกส ไหนจะหนี้นอกระบบที่กู้มาจ่ายค่าเทอมของผม แถมเป็นหนี้ที่กู้เข้ามาลงทุนงวดล่าสุดอีก ทำให้พ่อเครียดมาก พ่อบอกกับผมและแม่ว่าในเมื่อเขาเป็นหัวหน้าครอบครัว พ่อจะเข้าไปหางานทำในกรุงเทพ เพื่อที่จะส่งเงินกลับบ้าน ส่วนแม่อยู่ทางนี้ก็คอยดูแลสวนยาง และดูแลบ้านให้ดี แล้วพ่อก็หันมาสั่งผมว่า ให้ผมดูแลแม่ให้ดี อะไรที่พอจะช่วยได้ ก็ช่วยแม่บ้าง ส่วนพ่อจะรีบทำงานส่งเงินกลับมาเพื่อปลดหนี้ให้หมดเร็วๆ แล้วจะรีบกลับมาอยู่บ้านของเราให้เร็วที่สุด หรือไม่ถ้าราคายางดีขึ้นพ่อก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเหมือนเดิม หลังจากที่พ่อได้สั่งผมกับแม่เสร็จ รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งพ่อก็รีบเดินทางแต่เช้ามืด และหลังจากที่พ่อไปทำงานที่กรุงเทพที่บ้านก็เหลือแต่ผมที่เป็นผู้ชายคนเดียวที่ต้องคอยดูแลแม่ และบางครั้งก็ต้องไปคอยดูแลปู่กับย่าด้วย หน้าที่ของผมหลังจากที่พ่อเข้ากรุงเทพผมก็ต้องตื่นตั้งแต่ตีสามเพื่อที่จะออกไปช่วยแม่กรีดยางในทุกๆวัน และพอเจ็ดโมงเช้าผมก็ต้องรีบกลับบ้านเพื่อที่จะต้องกลับมาอาบน้ำแต่งตัว จะไปโรงเรียนผมทำแบบนี้ทุกวันนะครับ พอแม่จะได้ไม่เหนื่อยมากและวันนี้เป็นวันเสาร์แม่บอกว่าวันนี้หลังจากกรีดยางเสร็จอย่ารีบกลับ ให้ช่วยแม่ดายหญ้าในสวนยางก่อนเพราะตั้งแต่พ่อเข้ากรุงเทพแม่ก็ทำคนเดียวจนทำไม่ไหวแล้วผมจึงรับปากแม่ครับว่าผมจะช่วยแม่เองเดี๋ยวใช้เครื่องตัดหญ้าเวียงเวียงเอาจะไวกว่าที่แม่มาใช้มีดนั่งดายทีละน้อยทีละหน่อย แม่ก็เลยบอกกับผมว่าถ้าอย่างนั้นแม่ก็จะไปดาย ที่กระท่อมกลางป่ายางละกัน ในกระท่อมหญ้าขึ้นรถขึ้นรกมาก เดี๋ยวไปนั่ง สักพักงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันจะกัดเอาแม่พูดกับผมเสร็จก็เดินไปยังกระท่อมพร้อมกับกระติกน้ำแข็ง และเสบียงอาหารสำหรับวันนี้เพราะว่าพวกเราคงไม่ได้กลับกันง่ายๆพอแม่เดินไปที่กระท่อมแล้วผมก็จัดการตัดหญ้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งร่างกายของผมชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อเพราะอากาศวันนี้มันร้อนอบอ้าวเหมือนฝนจะตก ผมก็เดินปาดเหงื่อไปถึงกระท่อมหลังบ้านที่มีแม่ของผมก้มๆเงยๆดายหญ้าแม่หันมาเจอผมแม่ก็เลยบอกผมว่าแม่กำลังจะไปตามผมมากินข้าวอยู่พอดี ผมนั่งลงที่แคร่ในกระท่อมพร้อมกับตักน้ำเย็นในกระติกกินอย่างชื่นใจและบอกกับแม่ว่าวันนี้ ร้อนอบอ้าวเหมือนฝนจะตกแม่ก็คิดเช่นเดียวกันกับผมครับแม่หันมาจัดแจงตั้งสำรับเพื่อให้ผมกินข้าวแต่แม่ก็ไม่วายที่จะถามผมว่าเหนื่อยไหม และแม่ก็ยังบอกต่อไปอีกว่าถ้าพ่ออยู่ผมคงไม่เหนื่อยแบบนี้ ผมก็จึงบอกแม่ไปว่าผมไม่เหนื่อยเลยถึงผมเหนื่อยผมก็ทนไหวเพราะว่าผมเป็นลูกชายคนเดียวของบ้านผมต้องทำหน้าที่ลูกให้ดีที่สุด แม่บอกกับผมว่าแม่สงสารผมนะครับเพราะแม่บอกว่าตั้งแต่เล็กจนโตแม่ไม่เคยให้ผมต้องเหนื่อยเลยสักครั้ง แต่ผมก็บอกกับแม่ว่าผมไม่เหนื่อยเลยผมทำด้วยความเต็มใจ หลังจากกินข้าวเสร็จผมก็นั่งพักแล้วก็พากันคุยเรื่อยเปื่อยจนวนมาถึงเรื่องพ่อ ผมถามแม่ว่าแม่คิดถึงพ่อบ้างไหมและแม่ก็ตอบว่าคิดถึงสุดๆเลยเพราะตั้งแต่อยู่กินกันมากับพ่อแม่ไม่เคยที่จะห่างกันเลยมีครั้งนี้แหละ ที่ห่างกันนานที่สุดแล้วแม่ก็บอกกับผมว่าบางคืนแม่ก็ต้องเอาเสื้อของพ่อมานอนกอดแล้วก็ร้องไห้จนหลับไป ผมได้ยินที่แม่พูดแบบนี้ ผมละสงสารแม่จับใจเลยครับ ผมจึงรับอาสาแม่ว่าให้ผมไปนอนเป็นเพื่อนแม่ไหม แม่ก็ยิ้มแล้วก็บอกกับผมว่าก็ดีเหมือนกัน แม่จะได้ไม่เหงา พอเรานั่งคุยกันได้ หลังจากที่อิ่มข้าวได้สักพัก แม่ก็พยักหน้าให้ผมดูด้านนอกของกระท่อมว่า ฝนกำลังตั้งเค้ามามืดเชียว ผมจึงบอกแม่ว่าถ้าจะกลับบ้านตอนนี้คงไม่ทันแน่ๆ พอผมพูดยังไม่ทันขาดคำ เสียงฝนก็สาดซัดกระท่อมหลังน้อย อย่างหนัก สรุปว่าผมกับแม่เราติดฝนอยู่ในกระท่อมครับ ฝนตกอยู่สักพักใหญ่ก็ไม่เห็นมีทีท่าว่าจะหยุด จนแม่นั่งกอดเข่าด้วยความหนาว ผมเองก็ไม่รู้จะทำยังไง ผมก็ขยับเข้าไปนั่งใกล้ๆแม่ แล้วก็ใช้ไออุ่นจากร่างกายของผมทำให้แม่อุ่นขึ้น แต่ผมก็ไม่คิดว่าการให้ไออุ่นกับแม่ในครั้งนี้ จะทำให้เกิดเรื่องเลยเถิดไปได้ หรืออาจจะเป็นเพราะแม่เหงา และอีกอย่างบรรยากาศคงพาไปด้วย จึงทำให้ผมกับแม่เผยใจให้กัน ผมได้ทำหน้าที่แทนพ่อทุกอย่างเลยครับ อะไรอะไรที่พ่อทำให้แม่ ผมก็ทำแทนพ่อได้หมดเลยครับ และหลังจากวันนั้นในกระท่อมกลางป่า แม่ดูมีความสุขกระชุ่มกระชวยขึ้นมามาก เพราะผมทำให้แม่มีความสุขแทนพ่อได้นี่แหละครับ คือเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังทั้งหมดนะครับ